นะครับช่วงเช้าๆนะครับ ไกลๆคงจะมีฟาร์มไก่นะครับ จะมีเสียงไก่เนาะ แล้วว่าช่วงเช้าๆนี้ผมจะสาธิตวิธีการปลูกพริกให้ดูนะครับ ปลูกพริกแบบอ่า ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ไม่มีปัญหาพวก มาลงแมลงนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ ระบบเขาเรียกว่าการเกื้อกูลกันนะครับ นี่แทงน้ำผมนะนี่บางคนบอกไม่ใช่แทงน้ำตัวนี้มันป่าชัดๆนะครับ ไม่ใช่นะครับนั่นนี่ก็คือแทงน้ำเนี่ยเนี่ยเห็นเสาเหล็กไหมครับเนี่ยเนี่ยเป็นท่อน้ำอ่านี่เป็นท่อ submerse นะครับ ขึ้นไปแล้วทำไมบางคนบอกว่าทำไม มีอะไรเขียวๆเต็มเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นถั่วถั่วพูเนาะนี่นะครับต้นถั่วพู นี่เป็นต้นมะละกอนะ นี่ก็เป็นต้นมะละกอ ซ่อนในต้นมะละกอก็จะมีต้นพริกครับ รู้จักไหมครับนี่ บางคนมันเหมือนหญ้าเลยนะใช่ครับเหมือนหญ้า เพราะว่ามัน ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเทคนิคเทคนิคหนึ่งก็คือ ปลูกไว้แล้วก็ แล้วก็ ลดลดอย่างเดียวได้หลายอย่าง แต่เราทำเป็นหลาย ๆ ชั้นนะครับ ชั้นแรกก็คือชั้นบนนะชั้นบนก็จะเป็นนี่ถั่วพูกับ ตำลึงนะครับ แต่ว่าชั้นล่างลงมาก็จะมีพวกตะไคร้ใช่ไหมฮะตะไคร้นะครับ แล้วก็มีกะเพราด้วยกะเพรานี้ไม่ค่อยสวยแต่ฝั่งโน้นสวยนะครับเนี่ยต้นก็สวยนะครับ เร็วเกินไปไหมเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นก็ กะเพราแล้วก็ยังมีพริกนะครับพริกอ่ะตอนนี้จะเป็นตอนที่เราจะพูดถึงพริก พริกเนี่ยสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากปลูกพริกแบบนี้นะผมแนะนำเลยนี่ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่แถบน้ำยืนนะครับ บางคนบอกทำไมเอาก้อนหินมากองรวมกันไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก้อนหินเนี่ย จะเป็นที่อยู่ของพวกจิ้งเหลนหรือว่ากระปอมนะครับ หรือว่าบ้านเราก็ กระปอมนะกิ้งก่านะครับ พวกนี้เนี่ยเขาจะชอบไปกินพวกแมลงพวกอะไรเงี้ย เราไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะโผล่ออกมา ถ้าเกิดว่าช่วงสายๆหน่อยเนี่ยเขาจะออกมานะครับ แต่เขาอาศัยอยู่เขาจะอาศัยอยู่ด้านใน หรือไม่งั้นถ้าเกิดใครไม่มีอยู่ต่างจังหวัดนะครับ หรือต่างอำเภอหรือในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีหิน ใช้เศษไม้ก็ได้นะครับ เศษไม้สักประมาณท่อนเท่าแขนเนี่ยนะครับ กองกองกองรวมแล้วก็ ไว้ให้กิ้งเหลนกิ้งกาอะไรเงี้ยอยู่นะครับ แต่เราก็ปลูกพริกข้างๆได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นต้นพริกนะนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเอาวิวใหญ่ๆหน่อยเนี่ย เป็นต้นพริกนะครับเนี่ยดอกพริกเนี่ย ปลูกไว้ข้างๆเลยนะครับ ทำไมเทคนิคถึงปลูกงี้นะครับ ก็เพราะว่า ถ้าเกิดเราปลูกพริกอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยนะครับ กิ้งเหลนกิ้งก่าเขาจะออกมากินพวกตัวหนอน หรือว่าแมลงวันทองที่จะมาไข่ใส่พริกนะครับ ช่วงเย็นช่วงสายๆเนี่ย ถ้าเกิดมีเวลามันจะมาถ่ายให้ดูจะมี กิ้งก่านะครับ ช่วงตอนคืนเนี่ยจะเห็นชัดเลยจะมีกิ้งก่านอน อ่าเราก็จะได้พริกนะครับ นี่ไงบางคนบอก มันไม่เหมือนต้นพริกเลยใช่ครับ <laughs> มันคล้ายต้นหญ้านี่แหละเราไม่รู้แต่ว่ามันเป็นพริกนะครับนี่ไงมีดอกด้วยมีลูกด้วยนะครับ มีเม็ดพริกด้วยฉะนั้นถ้าเกิดปลูกอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ต้อง ไปกังวลเรื่องของศัตรูพืชนะครับอ่า หญ้ารกไหมรกชัวร์เลยครับมีทั้งต้นหญ้ามีทั้งต้น อะไรสารพัดต้นแต่ว่าหลักการก็คือ เราต้องมีเนี่ยฮะ มันต้องมันต้องอยู่ใกล้ๆกับไอ้เนี่ยเราจะปลูกแบบ ไอ้เลยไม่ได้นะครับเพราะว่าผมสังเกตดูแล้วถ้าเกิดปลูกแบบโล่งๆเลยเนี่ย มันไม่มีที่ซ่อนของไอ้ตัว จิ้งเหลนหรือว่ากิ้งก่าเนี่ย มันจะไม่มัน พริกมันจะเน่านะครับ เพราะกิ้งก่ามันก็อยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมฮะมันรกๆอยู่นะแต่รกด้วยความตั้งใจนะไม่ใช่รกเพื่อ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสังเกตดูนะครับ รกด้วยความตั้งใจ เนี่ยพวกเพี้ยพวกอะไรเงี้ยก็ไม่มากวนนะครับเพราะมันมีกิ้งก่าใกล้ๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสร็จ อยู่ไกลๆดูเดียวๆเงี้ย กิ้งก่าไม่มีเงี้ยมันเราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับกิ้งก่าไม่ใช่จับไป ใส่พริก ยำหรือว่าไปก้อย <laughs> มันก็ มันมันมันก็ไม่ได้นะครับเพราะเราก็ต้องให้เขาอยู่ใกล้ๆเรานะ ช่วยช่วยเราจับหนอนจับเพี้ยนะครับอ่านี่ก็เป็นเทคนิคนึงนะครับฝากไว้หน่อยแล้วกันถ้าเกิดใครที่อยากปลูกพริกนะครับ โดยการไม่ต้องกังวลเรื่อง อ่า พวกศัตรูพืชนะครับพวกหนอนพวกเพี้ยทำไงดีไม่ต้องฉีดด้วยนะครับแบบไม่ต้องฉีดยา แต่เราก็ขายเคมีเกษตรแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าปลูกแบบน้อยๆเนี่ยไม่ต้องฉีดแล้วเทคนิคก็คือใช้ การควบคุมของ ตัวห้ำนะครับตัวห้ำก็คือพวกที่จับกินนะก็คือพวกกิ้งกากิ้งเหลนอย่างเงี้ยนะครับโอเคจะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับฝากไว้หน่อยแล้วกันเนาะ กับการปลูกพริกแบบไม่ต้องฉีดยาแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง กังวลมากเรื่องของศัตรูพืชนะครับก็ได้กินผมว่าตัวนี้เนี่ยผมจะอัปเดตให้ดูว่า อายุเขาจะยาวไหมนะครับเรื่องของพริกชี้ฟ้า เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นพริกกะเหรี่ยงเนี่ยโอ้โหโคตรยาวนะผมเจอแล้ว เป็นเกือบแปดปีเก้าปีเนี่ยยังเห็นเลยครับต้นแบบสูงเลย แต่ว่าบ้านเราเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องดูหน่อยละกันว่าพริกชี้ฟ้าเนี่ยเราจะอยู่ได้สักประมาณเท่าไหร่แต่ต้องบำรุงนะครับผมก็ใช้ปุ๋ย เป็นเป็นปุ๋ยทั้งปุ๋ยอินทรีย์สลับกับปุ๋ยเคมีบ้างนะครับ แล้วก็ใส่พวกเม็ดฮิวมิกด้วยนะครับอืมก็ถือว่าต้นสวยดำดีนะครับ เม็ดก็สวยดีนะครับอ่ะนี่ฝากหน่อยแล้วกันเนาะวิธีการปลูกพริกแบบไม่ต้องกังวลเรื่องของศัตรูพืชนะครับอาศัยร่วมกันกับกิ้งเหลนกิ้งก่าและก็เศษกองเศษไม้หรือว่าเศษหินนะครับ ต้องปลูกข้างๆกองด้วยนะถ้าเกิดปลูกไกลเนี่ยเจอพวกหนอนเหมือนเดิมเนาะนะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็กด subscribe นะครับ ช่องสบายดีชอปปุ๋ยยานะครับกับผมทีมงานดีเจแสนราชสีห์และ ฝากร้านปัจจัยทางการเกษตรของเราด้วยนะครับ มีจำหน่ายเก็บเงินปลายทางนะครับ บางช่วงเราก็จะรีวิวในส่วนของในส่วนของ อุปกรณ์การเกษตร แล้วก็ สารเคมีทางการเกษตรนะครับ ว่าวิธีการใช้ยังไงนะครับ เทคนิคการใช้ยังไงเนาะขอบคุณครับ ช่วงนี้ครับ